สวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ทานสเต็กด้วยกันนะคะ วันนี้น้องนะคะ น้องก็ซื้อสเต็กให้ทานนะคะ วันนี้ happy birthday น้องนะคะ happy birthday น้องนะคะ น้องช่างทำผมที่ร้านนะคะ อ่าเขาซื้อสเต็กให้นะคะ พี่พลอยไม่ได้ออกไป ไม่ได้ออกไปทานกับเขานะคะ ไม่ไม่ไปค่ะนะคะทำงานเหนื่อยค่ะนะคะ ไปไม่ไหว น้องก็เลยซื้อสเต็กให้ค่ะนะคะ ส่วนที่ว่าคนเขาออกไปทานเขาก็ไปค่ะ แต่พี่พลอยไม่ไปนะคะ พลอยไม่ไป พี่พลอยน้องก็เลยซื้อสเต็กให้นะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย สเต็กร้านนี้ก็อร่อยประมาณนี้นะคะ ทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี น่าทานค่ะนะคะ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทานง่ายๆ น้องก็ซื้อให้ก็เลยทานนะ วันนี้กลับเร็วค่ะ วันนี้นะคะ กลับทุ่มกว่าๆนะคะ เพราะว่าเหนื่อยกันทั้งวันค่ะนะคะ ลูกค้าเยอะ ก็เลยเออเอามาทานที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ มีผักไว้เป็นสเต็ก น่าจะเป็นสเต็ก หมูหรือไก่อะพี่พลอยดูดูแล้วเนี่ย ไม่รู้สเต็กอะไร แล้วก็มีผักด้วยนะคะ มีผัก มีกระหล่ำนะคะ อร่อยน่าทานค่ะนะคะ เอฟ ซี น่าทาน น่าทาน ทำงานเหนื่อย <laughs> ก็เลยอย่างเงี้ย ก็จะให้ออกไปทานข้างนอกกับเขาบอกไม่เอานะคะ เหนื่อยนะคะ ขอทานแบบนี้ดีกว่า ทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี